ตนาอะไรไม่ทราบ
วันนี้เป็นมิตรต่อกัน พรุ่งนี้อาจจะเป็นศัตรูก็ได้ ข้าอยากเห็นฝีมือท่าน เพื่อเพิ่มโอกาสชนะยังไงแล้ว ถ้ากลัวจะเป็นที่หัวเราะเยาะและคิดจะหนีไปแล้วก็ข้าคงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
ถึงพระองค์จะเป็นองค์ชายโกคุริยอ แต่ทรงทำเกินไปแล้ว โปรดแสดงฝีมือกระบี่ดังๆด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยอ
ยะ เฮ้ย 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 เฮ้ย ยะ
ต่อไปเป็นการแสดงสุดยอด การแสดงกลเปลี่ยนหน้าที่ไม่อาจจะจับผิดได้ เชิญชมกลเปลี่ยนหน้าณบัดนี้
พี่จะพาเจ้าไปให้ได้ พี่รื้อหลังคาเอาไว้แล้ว
โอ้
เฮ้ย ยะ เฮ้ย ยะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ย มาเยี่ยมเยี่ยม ยะ
เฮ้ยยะ เฮ้ย
ยะ
อืม อืม
อืม
ลอฮี ลอฮี ไม่เป็นไร
องค์หญิงทรงจับสักหน่อยเถอะพะยะค่ะ
ผู้หญิงเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับเถอะ
เชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิง เชิญองค์หญิง เชิญองค์หญิง เชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิง เชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิง เชิญองค์หญิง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 
เชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิง
เชิญองค์หญิง
เชิญองค์หญิงเชิญองค์หญิง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋ออืมเฮ้ย ลงมาได้ไง
ลาฮี ถือว่าโชคเข้าข้างนะ
แผลนั่นมาจากไหน
ข้าถูกกระเบื้อง บาดเอานะคะ
จะไปไหน
ท่านแม่ทัพ ในงานเลี้ยงที่ใต้เท้ายูลุงเตรียมไว้ อย่ามีเรื่องเลยนะ
ขอประทานอภัยพะยะค่ะ
ทรงดีขึ้นไหมเพคะ
ต้องเกิดเรื่องอะไรกับลาฮีแน่
โอ้ยแค่ฝันร้ายนะเพคะ องค์หญิงเพิ่งเสด็จไปไกลครั้งแรกคงทรงห่วงมากเกินไป
ลาฮี เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขข้า ไม่ว่าห่างกันพันลี้หรือไกลถึงหมื่นลี้ เกิดอะไรขึ้นกับนางข้าก็รู้สึกได้ จดหมายจากวังโฮจะมาถึงเมื่อไหร่
ถ้าส่งมาทันเรือเที่ยวแรกก็จะมาถึงวันมะรืนเพคะ
ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลยทำไมนะ ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปอกข้าต้องแตกตายแน่
ที่พระองค์ทรงทำแบบนี้เพื่อช่วยองค์หญิงนางนางใช่ไหม
เจ้านี่ก็ ให้ข้าพูดกี่รอบกัน ก็บอกแล้วว่าข้าเองก็แทบแย่ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก็แย่แล้วจะไปคิดถึงองค์หญิงดังๆได้ไงว่า จะเป็นหรือจะตาย
เฮ้ย
วังโฮ คิดว่าเป็นแม่ทัพเพราะบารมีพี่ไม่ธรรมดา